สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับร้าน Biker's Club Phitsanulok นะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆ นะครับ ได้ชมกันอีกนะครับในคราวนี้ก็เป็นคิวของหมวก AXXIS นะครับ หมวก AXXIS ก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ อันนี้ชื่อรุ่นว่า GECKO SV นะครับ GECKO SV นี่ GECKO SV เป็นหมวกแนว Touring นะครับ นี่ flip up ได้ นะครับ เป็น Touring ยกคางนะครับ flip up ได้ นี่ อันนี้สีแรกนะครับ เอาให้ดูก่อนนะครับ สี ตอนนี้มีเข้ามา4สีนะครับ อันนี้เป็นสีแรกเนาะ สีแบบ ออกแนวธงชาติไทย <laughs> นะครับ ออกแนวธงชาติไทย สีแบบ tricolor นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสี แนวกันดั้มหน่อย <laughs> สีแนวกันดั้มหน่อย ช่องลมสีฟ้านะครับ สวย นี่ด้านหลัง นะครับ แล้วก็สีขาว ขาวเงา นี่ สีขาวเงานะครับ สีขาวเงา เรียบๆนะครับ ใครชอบสีพื้นก็จัดไปนะครับ ก็สี ดำด้าน นี่ ดำด้านก็ยอดฮิตเนาะ ใครชอบเรียบๆนะครับ ขาวเงาดำด้านนะครับ ใช้ได้ สวยงาม นี่ นะครับ เดี๋ยวมาดู ทีละจุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละจุดเนาะ วัสดุเขานะครับจะเป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับ เป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับ ยกคางได้ปึ๊บ มีสลัก สำหรับดึงยกคางนะครับ นี่ ตรงนี้ครับ ดึงปุ๊บแล้วก็ยกคางขึ้นนะครับ มีช่องลม ตรงคางนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลย ค่อนข้างใหญ่เลย ช่องลมค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็จะมีช่องลมด้านบน ช่องลมด้านบนตรงนี้ นี่ สไลด์เอานะครับ แล้วก็ช่องลม ด้านหลัง นี่ถ้าเปิดปิดได้ครับ ช่องลมนี่ตัวนี้ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มีแว่นกันแดด ปึ๊บ มีแว่นกันแดด วัสดุก็ค่อนข้างดีนะครับ น้ำหนักไม่เยอะตาม ปกติหมวกสไตล์นี้น้ำหนักก็จะเยอะเนาะ ตัวนี้ก็จะอยู่ 1,650 กรัมนะครับ นี่อันนี้นวมด้านล่างนะครับ มี reflect ด้วย สะท้อนแสง สะท้อนแสงไฟ สะท้อนแสงแฟลช สะท้อน แสงรถนะครับ นี่ สายรัดคางก็จะเป็นคลิปล็อกนะครับสำหรับการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายสะดวก นะครับ วัสดุนวมค่อนข้างดี ดูผิวสัมผัสแบบดีมาก นวมนิ่มนะครับ นวมนิ่มเลยแหละ ค่อนข้างนิ่มนะครับ ตัว สลักที่แบบล็อกชิวหน้านะครับ นี่ตัวนี้ค่อนข้างแน่นหนา ค่อนข้างแน่นหนา ปึ๊บ ดึกแบบเขาเรียกอะไรดัน ต้องใช้ออกแรงดันหน่อย นี่ครับ นี่ ครับ ออกแรงดันหน่อยพอสมควรเลยนะครับมี mouth guard นะครับกันสำหรับ กันลมหายใจนะครับไม่ให้มันเกิดฝ้า นี่ วัสดุก็ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดู นี่ตอนที่เราเปิดคาชิวหน้าอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเราจะ flip up เรา flip ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวมันจะไปล็อกให้เราเอง บางยี่ห้อทำไม่ได้ครับบางยี่ห้อต้องปิดชิวหน้าก่อนก่อนที่จะยกคางขึ้นไปเนาะนี่เดี๋ยวใส่ให้ดูอันนี้ไซส์ อะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ไซส์ M พอดีไซส์ M ตรงไซส์ที่ผมใส่อยู่พอดีเลย นี่ นะครับนวมดีนะครับเว้าหูแบบ พอดีหูเลยอะนะครับก็จะแน่นแก้มหน่อยตามสไตล์เนาะนี่ เวลา flip up ลงมามันก็จะบีบแก้มอีกนิดนึงนะครับ แน่นแก้มช่วงนี้นะครับปกตินะครับเป็น ถ้าใส่หมวกที่ค่อนข้าง comfort นะครับจะ บีบแก้มหน่อยนะครับ นี่ ประมาณนี้ นี่ นวมนิ่มนะครับนวมค่อนข้างกระชับนะครับแล้วก็ ข้างในนะครับเขา เว้า สำหรับ เป็นที่ช่องวางลำโพงมาให้แล้วนะครับ เป็นที่ช่องวางลำโพงมาให้แล้ว วางลำโพงได้เลยสำหรับใครที่อยากติดบลูทูธนะครับมีพื้นที่เหลือเยอะนะครับในการติดก็ไปเลือกยี่ห้อเอาว่าจะติดยี่ห้อไหน ยังไงนะครับ ดีไซน์ได้นะครับก็ใช้ไม้เป็นไม้ก้าน ยื่นออกมานิดหนึ่งส่วนราคานะครับ ของตัว GECKO SV นี้นะครับแบบมีลายนะครับมีลายก็คือ2ลายนี้ นี่2ลายนี้นะครับปึ้ง ช่วงนะครับ2ลายนี้นะครับ 4,400 บาทแบบสีพื้นนะครับก็คือ สีขาว ขาวเงากับสีดำด้านนะครับ สีดำด้านก็จะเป็นตัวนี้ ขาวเงากับดำด้านนะครับ 4,200 บาทนะครับ 4,200 บาทนะครับราคาดีนะครับราคาดีมากเลยใครสนใจก็เข้ามาลองที่ร้าน Biker Club Phitsanulok ได้นะครับสินค้ามีทุกไซส์นะครับตั้งแต่ไซส์ S M L XL 2XL นะครับมีถึง 2XL นะครับ S ถึง 2XL ผมว่า เป็นหมวกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับราคาไม่รุนแรงแล้วก็สีสันสวยงามงานดีนะครับใครสนใจก็เข้ามาลองเข้ามาชมกันได้นะครับที่ร้าน Biker Club Phitsanulok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Biker Club Phitsanulok ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรก็เดี๋ยวมานำเสนออีกนะครับผมสวัสดีครับ
ไบเกอร์คลับขายแต่ของแท้ไม่ขายของก๊อปจ้า